หนึ่ง
หนึ่ ง
เพลงแรกนะครับคิดฮอดครับ
อ่าทำไมคะ
ก่อนอื่นอยากจะถามนะครับ
ถามว่า
ว่าคิดฮอดพวกเราหรือเปล่า
อ่า คิดฮอด
คิดฮอดแล้วมีเสียงแค่นี้เหรอครับ
พอได้ไหมคะ อ่าไม่เขาติดไว้เพลงท้ายๆด้วย
อ่า
เออ ตื่นเต้นเนาะ
เต้นมากครับ
ตื่นเต้นมาก
รู้สึกว่าไม่ได้เล่นมินิคอนมานาน
ถูกตั้งแต่โอ้นานมากเลยเนาะ
นานมาก
นานมากเลยทีเดียว
นานอยู่
ค่ะ
ครับผม
วันนี้วันนี้เราก็จะมีเพลงหลายเพลงที่พิเศษมากๆเลยค่ะอย่างที่พี่นัทบอกวันนี้ทุกคนได้คลิปไปหนึ่งเพลงต้องมารอว่าจะเผยแพร่ได้เพลงหนึ่งคือเพลงอะไรนะคะแต่ว่านอกนั้นก็ฟังมันในนี้ละกันเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนเก็บตังค์เนาะเราบอกไว้ก่อนเลยละกัน
เอาละครับ
ค่ะ ค่ะ
เน็ต
ทำไมรีบติดฟันเหรอ
เออ
ขอบคุณโซ่มากทีเดียว
เออ
ถ้าบอกว่ายังติดอยู่ติดอยู่ไหม
ติด เฮ้ย หลังเวทีก็ได้
เหรอ
เดี๋ยวให้ไปเช็ดลิฟต์ก่อน
ไปเช็ดลิฟต์ก่อนนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเนยขออนุญาตไปเช็ดลิฟต์เดี๋ยวปล่อยโซ่ไว้ก่อนนะคะโอเค
โอเค เพลงเมื่อกี้สนุกไปแล้วเพลงนี้ก็ต้องลุกขึ้นมาสนุกด้วยกันอีก